วันนี้เรามาเลือกตั้งหัวหน้าวงกันใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหัวหน้าวงกันดีกว่านะเผื่อกรรมการชุดใหม่จะบริหารดีกว่านะมีเสนอชื่อมาเป็นพี่วินเบอร์1 9เบอร์2มีเจเจเบอร์3มีฝอยเบอร์4มีน้ำเบอร์5มีพี่ดีมเบอร์6มีพี่ปาล์มเบอร์7แล้วก็มีพี่เกล
เออขอโทษขอโทษ
ถ้าไอ้ฝอยได้เป็นหัวหน้าวงนี่บรรลัยเลย
โอ้ยครู
เราจะเอา3คนนะทุกคนเราจะเอา3คนก็คือหัวหน้าวงคนหนึ่งแล้วก็รองหัวหน้าอีก2คนก็พอนะครับอ้าวเท่ากันแล้ว3คนมีปาล์มมีดีมมีก้าวตอนนี้นำอยู่มีเจเจกับฝอยนำอยู่นะครับเอาละครับตอนนี้ก้าวกับฝอยเท่ากันแล้ว โอ้สูสีว่ะมวยคู่นี้สูสี เบอร์4เบอร์4เบอร์4นอนมาเลยครับตอนนี้โอ้โหนอนมาเลยครับ ครับผมสวัสดีผู้ชม FC ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel วันนี้เรามาเลือกตั้งหัวหน้าวงกันใหม่นะครับเนื่องจากว่าคณะกรรมการชุดเก่าก็อาจจะเหนื่อยล้าก็เลยแสดงศักยภาพออกมาได้ไม่เพียงพอนะครับทำให้ครูเห็นถึงความเอียงว่าเกิดขึ้นนะครับซึ่งรู้ๆกันนะครับว่าเด็กของพวกเราปีนี้นรกแตกมากๆครับทุกคนหัวหน้าวงไม่น่าจะเอาอยู่แล้วก็คณะกรรมการบริหารวงไม่น่าจะเอาอยู่นะครับกูเห็นแล้วว่าไม่ไหวแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหัวหน้าวงกันดีกว่านะเผื่อกรรมการชุดใหม่จะบริหารดีกว่านะครับครูหมูก็เลยนัดมาเลือกตั้งในชั่วโมงชุมนุมกันนะครับมีเสนอชื่อมาแล้วนะแต่วันนี้โรงเรียนเราประหลาดมากนะเขาไม่ปล่อยป .6 มานะครับแปลกมีป .6 อยู่ไหมลูกป .6 อยู่1คนมีโอปอมานะครับโอปออาจจะหลงมาแต่ว่ามาถูกแล้วนะลูกคนอื่นมาไม่ถูกแต่ไม่เป็นไรนะครับนะกิจกรรมเราต้องเดินหน้าต่อไปนะครับในเมื่อไม่มีป .6 ก็ยังต้องเลือกอยู่ดีเพราะว่ามาเกินครึ่งหนึ่งของวงแล้วนะครับวงเรามีทั้งหมด73คนนะครับปีนี้เพราะนั้นรอบนี้ก็น่าจะมี 50-60 อยู่นะครับตอนนี้เลือกมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะมีเสนอชื่อมาเป็นพี่วินเบอร์1 9 5/1 9อยู่ไหน9นู่นไอ้9 9เบอร์2มีเจเจเบอร์3มีฝอยเบอร์4มีน้ำใครคือน้ำมีพี่น้ำเบอร์5มีพี่ดีมเบอร์6มีพี่ปาล์มเบอร์7แล้วก็มีพี่เกลอันนี้มีชื่อจากชุดเก่าผมมา2คนนะครับเพราะว่าน้องๆก็ยังมองเห็นว่าพี่2คนนี้ก็น่าจะมีศักยภาพอยู่อันนี้เป็นชื่อที่น้องๆเสนอมานะครับนะครูก็ไม่ได้เสนอให้ครูเป็นผู้ดำเนินการเฉยๆนะครับแล้วแต่น้องๆเขาจะเลือกนะครับเอาที่เหมาะสมใช่ไหมลูกทำไมมีชื่อหนูหนูคิดว่าตัวเองเหมาะสมไหม
เหมาะมาก
เหมาะมาก <laughs> ทำไมมีชื่อหนูหนูคิดว่าตัวเองเหมาะสมไหมลูก
เหมาะค่ะ
เหมาะทำไมมีชื่อหนูล่ะครับ
มันถามทุกคนค่ะ
โอ้ยมันมาก <laughs> ทำหน้าหมันไส้พร้อมตบพร้อมตบ
มัน
<laughs> น้องๆเขาเสนอกันมาเองนะครับนะครูก็มีหน้าที่ดำเนินการเลือกให้เขานะครับตอนนี้นับคะแนนมาได้แล้ว4ใบพี่เจเจนำอยู่นะครับ3คะแนนนะครับผมเปิดต่อเดี๋ยวให้ฝอยถ่ายให้ดีกว่า เบอร์3เบอร์4 เออถือกล้องอยู่ถือกล้องอยู่ เบอร์ 4ใครวะ โว้ยกินให้ตัวเอง เบอร์ 4เฮ้ยเกือบแซงแล้วเกือบแซงแล้ว
เออขอโทษขอโทษ
ถ้าไอ้ฝอยได้เป็นหัวหน้าวงนี้บรรลัยเลย
โอ้ยครู
เบอร์ 3เบอร์ 3
ไม่ค่อยสอนน้องมันยังได้
เบอร์ 3
ทำไมดีมไม่ได้วะลูก
เบอร์ 2ไล่หัวหน้าวงออกแล้วเดี๋ยวได้ไล่ตากล้องออกทีนี้ เบอร์ 4
โอ๊ย แม่ง
เบอร์ 3เบอร์ 2
ทำไมมีแต่ด้านหลังวะ
เบอร์ 3เบอร์ 4
ดีม ดีมโอ๊ย
เบอร์ 3อ่ะเบอร์ 6
เฮ้ เฮ้
เบอร์ 6
เฮ้
เอาว่ะเบอร์ 7
ใครวะ พี่ปามพี่ปามพี่ปาม
เบอร์ 2
โอ้ยซุปข้างหลัง
เบอร์ 2รับผิดชอบร่วมกันนะ เอามันมาเองนะ รับผิดชอบร่วมกันนะครับเบอร์ 3เบอร์ 7
ฮะ
เบอร์ 2เบอร์
จานปาม
3กูว่าถ่ายเห็นแต่หลังเขาอะ
มันบังแหม
เออบังเดินไปหลบอยู่นู่นหลบอยู่นู่นแล้วก็เอื้อมแขนเข้ามาขีดไปหลบอยู่นู่นเออ
ไม่ แขนกับสั่นๆโอ๊ย
ตรงนั้นแหละ เบอร์ 3เขาเย่ก็หันมองเขาดิมองกระดาน
หนูอ่านหลายรอบแล้ว
เบอร์ 4
โอ้ยภูมิใจภูมิใจ
กูจะได้อะไรจากวิดีโอตัวนี้วะเนี่ย
ได้อยู่
เดี๋ยวขอถ่ายเองก่อนนะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้อะไรครูขอถ่ายเองแป๊บหนึ่งนะทุกคนเบอร์ 6ใครวะน้องดีมเหรอ
หนูเขียนดีไหม
เบอร์ 3อ้าวงง <laughs> เดี๋ยว ครูว่าพวกเราควรพักก่อนไหม <laughs> ตอนนี้กำลังงงอยู่กับชีวิตว่า เบอร์ 3เบอร์ 4เย่ทำไมเย่ทำไม เย่ทำไมเบอร์ 3เบอร์ 6เฮ้ยดีมมาว่ะดีมมาว่ะ
สู้ไอ้ก้าว
เราจะเอา3คนนะทุกคนเราจะเอา3คนก็คือ หัวหน้าวงคนหนึ่งแล้วก็รองหัวหน้าอีก2คนก็พอนะครับแสดงว่าตอนนี้ก็ขับเคี่ยวกันมาให้ได้ติด1 ใน 3นะครับ
ต้องสู้ไอ้ก้าวไม่งั้นไอ้ก้าวพาวงเสียต้องค่ะ
เบอร์7เบอร์7เบอร์6เบอร์7โอ้สูสีสูสีพี่ดีมกับพี่ปาล์มสูสีอ้าวเท่ากันแล้ว3คนมีปาล์มมีดีมมี9เท่ากันแล้ว3คน ตอนนี้นำอยู่มีเจเจกับฝอยนำอยู่นะครับ เบอร์4ใครเอาคนแบบนี้มาบริหารวงครูวะ เบอร์2เบอร์2เบอร์3อ้าวไอ้ก้าวมาจะทันไอ้ฝอยแล้วเนี่ย <laughs> ก้าวอีกเสียงเดียว <laughs> เบอร์3เบอร์3เบอร์8เบอร์3โอ้20แล้ว20แล้วเบอร์2เอาละครับตอนนี้9กับฝอยเท่ากันแล้ว
ไอ้เตี้ย
อะไรนะอะไรนะ
ไอ้เตี้ย
เดี๋ยวลองยืนนี่ลูกลองยืนนี่ลองยืนนี่แต่ เบอร์7เอาละพี่ดีมล่วงไปแล้วนะครับตอนนี้เบอร์3เบอร์3และสุดท้าย และสุดท้าย เบอร์6 <laughs> อ้าวเฮ้ย คะแนนเท่ากัน9ได้8ฝอยได้ เฮ้ย8ที่ไหน1 2 3 4 5 6 7 8 9อ๋อไม่ขีด5แสดงว่าเราต้องนับ6ดิ
นับแค่เส้น
เหรอนับ5อ๋อเขาขีดแบบนี้หมดเลยสิ1 2 3 4 5แล้วก็ขีดแสดงว่าตับละ5ใช่ไหมไม่ใช่ตับละ6นะอ๋อนี่ไงเราเจอแล้วเขาเป็นมาตรฐานของเขาก็คือเขาทำตับละ5แล้วก็ขีดอุ้ยหลอนเลยหลอนเลยทีนี้ อันนี้เป็น5 6 7 8 5 6 7 8 8คะแนนเท่ากันอันนี้ได้6อันนี้ได้6อันนี้5 10 15 20 22สรุปคะแนนก่อนของเจเจ 22 9ได้8ฝอยได้8ดีมได้6ปาล์มได้6พี่เกลได้1คนอื่นไม่ได้คะแนนเนาะเราจะทำยังไงให้คนที่ได้คะแนนเท่ากันมีผู้ชนะ โอ้น่าเกลียด อยากมีผู้ชนะเป็นรองอันดับ1และรองอันดับ2ทำยังไง ตอนนี้พี่เจเจชนะขาดลอยแล้ว
ส่วนสูง
เอาส่วนสูงเลยเหรอ น่าเกลียดเดี๋ยวเราจะเลือกใหม่เอาอีก2คนเลือกได้แค่9กับฝอย2คนนะ อย่าเผลอเขียนคนอื่นมานะบัตรเสียนะ เอาละครับต่อไปเป็นการเลือกตั้งซ่อมนะครับมีคะแนนเท่ากันอยู่2คนมี9กับฝอยนะครับซึ่งคุณหมูอยากได้รองอันดับ1หรือรองอันดับ2อยากได้ผู้ชนะนะครับถ้าเกิดมันก้ำกึ่งอย่างเงี้ยก็จะเถียงกันเฮ้ยใครชนะใครวัดกันไปเลย วัดกันไปเลย
ถ้าส่วนสูงนี่คือชนะ
ถ้าส่วนสูงหนูชนะยังจะไปชนะใครอีกเลยเนี่ยแบบนี้ชนะใครได้ด้วยเหรอ ชนะไอ้9โอเคเดี๋ยวตอนนี้หมดชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราจะรีบเบอร์4 เบอร์สี่ เบอร์สี่ เบอร์สอง เบอร์สอง กูว่าเลือกตั้งซ่อมมันกว่าปะ เบอร์สอง เบอร์สี่ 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 อันนี้เลือกตั้งประธานนักเรียนหรืออย่างไรเบอร์สี่ เบอร์สอง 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 เบอร์สี่ เบอร์สี่ เบอร์สอง โอ้สูสีว่ะมวยคู่นี้สูสี นำกันอยู่แค่ไม่กี่คะแนนนะครับสูสีครับเบอร์สี่ เบอร์สี่ เบอร์สี่ เบอร์สอง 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 มีปลอบใจเพื่อน <laughs> เบอร์สี่ เบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์หนึ่ง ไอ้โคตรฉีก ใครเลือกเบอร์หนึ่งมา อาขีดให้เขาหน่อยขีดให้เขาหน่อย เบอร์สี่ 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 โอ้ตอนนี้นำอยู่กี่คะแนนครับโอ้สูสีสูสี นำแค่7คะแนนเองเบอร์สี่ เบอร์สี่ เบอร์สี่ เบอร์สอง เบอร์สี่ เบอร์สี่ เบอร์สอง เบอร์สี่ เบอร์สี่ อย่ายุ่งกับหีบบัตรครับฟาวนะครับตัดสิทธิ์นะครับ
หนูอยู่นี่
ตัดสิทธิ์นะครับ อย่ายุ่งกับหีบบัตรครับ เบอร์สอง เฮเหมือนชนะ เบอร์สี่ เบอร์สี่ ดูน้องป.4 ไร้อารมณ์มากเลย เบอร์สี่ป.4 บอกใครจะมาเป็นหัวหน้าก็โดนครูด่าเหมือนเดิม เบอร์สี่ เบอร์สี่ นี่ครับเขาเรียกนอนมานอนมาเลยครับตอนนี้โอ้โหนอนมาเลยครับเบอร์สอง
เนี่ยมันนินทาครูแล้วเนี่ย เบอร์สองมันนินทามันนินทาแล้วเนี่ยครูจามเลยเนี่ย
ไม่ใช่พวกเองเหรอ เบอร์สอง สาธุขอให้เป็นเบอร์อะไร เบอร์สี่ เบอร์สี่ เบอร์สอง และใบสุดท้าย ใบสุดท้าย เบอร์ 4สรุปนะครับเราได้ผู้ชนะอันดับ2แล้วนะครับชนะเลิศอันดับ1ก็คือ JJ ขอเสียงปรบมือ JJ หน่อย ออกมายืนเลยออกมายืนเลยอันดับ2ได้แก่ฝอย ใครเลือกมันมาวะเนี่ย กูน่าจะปวดหัวกว่าเดิม อันดับ3ไอ้เก้า อันนี้เป็นรองชนะเลิศอันดับเป็นรองหัวหน้าวงคนที่1อันนี้รองหัวหน้าวงคนที่2นะปรบมือให้เพื่อนด้วย นะเรียบร้อยนะครับนะเหตุผลในการเปลี่ยนหัวหน้าวงของเราในครั้งนี้ก็คือผลงานที่ผ่านมาคณะกรรมการบริหารวงก็ยังไม่เข้าตาเท่าไหร่นะครับนะอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาภารกิจเยอะหรือไม่ก็น้องดื้อเกินไปก็เลยแบบโหยากมากนะครับหมูก็เลยมองว่างั้นเราเปลี่ยนหัวหน้าวงกันดีกว่าเผื่ออะไรจะดีขึ้นนะเพราะว่าครูเผื่อครูจะเหนื่อยน้อยลง <laughs> สรุปเหนื่อยกับเดิมเพราะพวกเองนี่แหละตอนนี้สรุปว่ารอบนี้เราได้ป.5 นะครับมาเป็นหัวหน้าวงนะครับป.6 ก็ปิวไปหมดเลยนะพี่ปาล์มก็ได้มา6คะแนนพี่เกลก็ไม่รอดนะครับรอบนี้ป.6 ไม่ยอมปล่อยมาเองนะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นรอบนี้เราก็เลยลักหลับเขาเรียกสภาลักหลับ <laughs> นะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมหัวหน้าวงชุดใหม่ของเราในปีนี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ